สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาน้องนก
ไป เดินทางกลับบ้านเราละ
โซดาและน้ำแข็งไปฝึกกับพี่ๆทีมครูฝึกด้วยกันนะครับ
เล่นเหนื่อยแล้ว
ว่าจะฝึกได้หรือไม่วันนี้
จะมาขึ้นเนี่ย ไหนตกไปไหนแล้ว
เชิญรับชมรับฟังได้นะครับ
ขึ้นมา ขึ้นมาเออ ไปไปไป เรามาฝึกต่อนะครับฝึกข้อแบ็กกับนกซันคอนัวของเรามามา เร็ว
จะทำได้ไหม
ฝึกแบบบ้านๆนะครับ
ทำได้หรือเปล่า
เร็วใกล้ๆ
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ใช้ เม็ดหัวมวยนะครับ อ่าขึ้นไป เร็วโดดมา โดด โดด โดดมา
จะทำได้ไหม
โดด
ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม
แสวงเครื่องนะครับ
ทำได้หรือเปล่า
อุปกรณ์ก็ใช้ง่ายๆครับเดี๋ยวค่อยเพิ่ม เองนะครับ เพิ่มอุปกรณ์มาใหม่มามา บินมา เร็ว โซดาใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆ ใกล้ๆบิน บินมา เออนั่นละ บินง่ายๆนี่แหละ ขึ้นขึ้นขึ้น น้ำแข็งมา น้ำแข็ง แข็งเอ้ยน้ำแข็ง น้ำแข็งมามามา น้ำแข็งเอ้ยมามามา เออเก่งมากเก่งมาก โซดาได้สามเม็ดละ น้ำแข็งมาด้านนี้ น้ำแข็ง น้ำแข็งเร็ว โดดน้ำแข็งโดด ได้ <laughs> แต่โซดาครับ เอ้ยโซดา
ต่อไปเราก็มาเปลี่ยนครูฝึกบ้างนะครับ
มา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 
ให้น้องๆเป็นผู้ทำการฝึกน้องโซดาและก็ น้องน้ำแข็งนะครับ
อ้าวตอนนี้เราทำอะไรกันบ้างครับ
หมุนตัว
ฮะ สอนเด็กๆหมุนตัวใช่ไหม อาลิซี่สอนโซดากับน้ำแข็งดิ นี่นะครับความสุขของเด็กๆได้มาเล่นนกอยู่หลังบ้านนะครับโอ้ตีลังกาเอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้โซดาตีลังกาได้ อ่ะพร้อมพร้อมปล่อยให้ สอนตีลังกาเร็ว วับนี่นี่ <laughs> เอาสองรอบอีกรอบหนึ่ง รอบหนึ่งเย้ สุดยอดเลย เดี๋ยวให้กินก่อนให้กินก่อน เอาไหมเอาไหม เอาไหมเร็ว ดิซี่ หนึ่ง อีก อีกอีกสอง อีกรอบเว้ยอีกรอบก่อนก็ได้ตัว เอาน้ำแข็งน้ำแข็งโชว์สเต็ปดิ เอาพร้อมให้น้ำแข็งกินดิ หนึ่ง สอง <laughs> ดูโซดาดีกว่า โซดาหนึ่งอีกอีกรอบอย่าเพิ่งให้กินอย่าเพิ่งให้กิน อีกรอบ
รอบที่สี่นั่นเนี่ย
รอบที่สี่แล้วเหรอโอ้เก่งมากเก่งมากโซดาน้ำแข็งเอ้ย
นี่จะมาหยอก
หลังจากที่น้องพร้อมและลินซี่ได้ test ระบบการฝึกของน้องน้ำแข็งและก็โซดาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะมีการจัดการแข่งขันนะครับทำการหมุนแข่งกัน สิบ รอบ ใครชนะมาลุ้นกันนะครับ
เบาๆเบาๆอย่าทำแรง เด้อเดียงดังเด้อเด้อเด้อเดียงดังเด้อเดียงดัง สบายใจเลยนะพวกเองสองตัว ต่อไปเป็นการแข่งขัน ให้นกตีลังกานะครับเอาสิบรอบนะครับ อันนี้เจ้าอะไร
โซดาครับ
ตัวนี้โซดาใช่ไหม ตีลังกาเก่ง ลินซี่อันนี้อะไร
น้ำแข็ง
น้ำแข็ง กติกานะครับสิบรอบโดยใช้เม็ดอาหารรอ นับหนึ่งถึงสามเตรียมตัวหนึ่งสองสามเอาได้
หนึ่ง
เอานับเลยครับใครได้หนึ่งแล้วนับเลย
โอ้ยไม่เห็นไม่เห็นรับติดตา
เอาใหม่เอาสองรอบแล้วนะครับโซดาได้สองแล้ว
สอง สาม
น้ำแข็งลงเร็ว
สี่
สี่แล้วนะครับ เอารอรอน้ำแข็งด้วยน้ำแข็งคากินอยู่แล้วน้ำแข็ง
ห้า
เอา
หนึ่ง
น้ำแข็งได้หนึ่งแล้วเร็วเร็วเร็ว
หก
ยัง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 ครับน้ำแข็งได้หนึ่งอยู่
นี่มันนี่มันนี่
อ่าอ่าหลอกล่อไปหลอกล่อไป เร็ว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 
หกแล้ว
ได้ไหมได้ไหมเอาอย่าเพิ่งไปป้อนสิ
เจ็ด มันจิกก่อน
น้ำแข็งกินก่อนเลย โซดาได้เจ็ดแล้ว อ่าเดินหาเพื่อนแล้วเอาแปดแล้วนะ
แปด
แปดต่อหนึ่งแล้วนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอากินก่อนเลย เอาเอาเอา <laughs> โดนซะแล้ว เอาเร็วถึงโอกาสของโซดาแล้วไปถึงน้ำแข็งแล้วเร็ว เร็วเร็วเอา หยุดพักก่อนนะโซดา เปล่ากินก่อน น้ำแข็งสู้ๆ
เอ้ยแม่งมองเห็นไหมเนี่ย
น้ำแข็งลงมาอ่าเร็วเอาให้ครบสิบเลยครบสิบเลยโซดา อย่าไปมองเขาโซดาเอาลงมา เร็วเร็วเฮ้ยเร็วเฮ้ยเร็วเร็ว เปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้าน ทำไม่ได้ด้านนี้ เร็ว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 โซดาลงมา
นับหนึ่งใหม่เลยเหรอครับ
นับต่อเลยแปดละเมื่อกี้เร็วเก้าเก้าสี่เก้าสี่
แปด แปดแปด
น้ำแข็งก็ไม่ได้นะครับวันนี้
โอ้ย
น่าจะไม่ได้สิบสักตัวนะครับเนี่ย เอาอย่าไปจุ๊บกัน
แปดแล้ว
เฮ้ยเกาเย้โซดามาเก้าแล้วครับ
เก้้า
แชมป์เก่าของเราโซดา เร็วเร็วอีกครั้งหนึ่ง เอาโซดาน้ำโซดาสิบเย้น้ำแข็งก็มาเย้
สิบ
สิบต่อสองนะครับเย้
หลังจากที่เราทำการฝึกและได้ผู้ชนะมาแล้วนะครับ ก็คือน้องโซดาตีลังกาได้สิบรอบ ทีนี้เราก็มาฝึกต่ออีกนะครับ อีกสักนิดนึง เพื่อที่จะทำให้น้องๆเก่งขึ้นไปนะครับ มาชมกันต่อได้เลย
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ก็ฝึกหัดเรียบร้อยแล้วครับ น้องโซดาแล้วก็น้องน้ำแข็งโดยน้องพร้อมและลินซี่นะครับ พากันฝึกหัดน้องตีลังกาหมุนตัว หากชอบก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิป สอนนกตีลังกาให้ชมใหม่อีกนะครับ ดูดูครับดูความน่ารักของเจ้าโซดาของเรา ดูดูดู จะตีลังกาโชว์อีกไหมครับเนี่ย ดูครับดูโอ้แค่นี้ก่อนนะครับ bye bye เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ bye bye